สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผม ไฟลุกส่องสองว่าที่สะใภ้หมื่นล้านกับความแซ่บที่ไม่ธรรมดา ไฟลุกส่องสองว่าที่สะใภ้หมื่นล้านอย่างอั้ม พัชราภาและแต้วณฐพรกับความแซ่บที่ไม่ธรรมดาถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างช่องกันแต่ก็คงได้เจอกันในวงการบันเทิงกันบ้างแล้วล่ะสำหรับสองนางเอกซุปตาอย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อและแต้วณฐพรเตมีรักนั่นเองที่ไม่เคยได้ร่วมงานกันมาก่อนแต่ก็ยังหวังดีและห่วงใยกันเสมอและที่สำคัญสาวแต้วและสาวอ้ำก็ถือได้ว่าเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ตระกูลพรประภาเลยก็ว่าได้เพราะไฮโซพกแฟนหนุ่มของอั้มพัชราภาคือพี่ชายแท้ๆของไฮโซประไนแฟนหนุ่มของแต้วนั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดทางของอั้มพัชราภาชัยเชื้อก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลกับแก๊งเพื่อนๆรวมไปถึงไฮโซพกเหมือนกันก็ไปทริปนี้เช่นกันซึ่งอ้ำได้โพสต์ภาพสวมใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นของตัวเองบอกเลยว่าแซ่บมาก ส่วนทางด้านของสาวแต้วนั่นเองก็ได้แพ็คกระเป๋าพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่กาญจนบุรีเช่นกัน โดยได้ลงภาพความแซ่บของตัวเองโชว์กล้ามหน้าท้องที่เอาทำหลายๆคนฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวบอกเลยว่างานนี้จะอยู่คนละที่หรือเที่ยวคนละที่คนละคลิปกันก็ตามแต่ความแซ่บของนางเอกว่าที่สะใภ้พรประภานั่นเองก็ทำเอาไม่ธรรมดาเสียทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ว่าหวานใจของอั้มพัชราภาชัยเชื้อคือไฮโซโพกนั่นเองซึ่งเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่กำลังมีข่าวกับอั้มพัชราภาและมีดีกรีเป็นหนุ่มหล่อที่ร้องเพลงเซอร์ไพรส์อั้มพัชราภาในงานปาร์ตี้วันเกิดที่ผ่านมาซึ่งไฮโซโพกเป็นทายาทรุ่นที่สามของสยามกลการอุตสาหกรรมบริษัทชั้นนำค่ายอุตสาหกรรมรถยกและอะไหล่ของเมืองไทยนั่นเองนะครับผมและยังเป็นบริษัทผู้นำเข้าจัดจำหน่ายเกี่ยวกับรถยกของนิสสันนอกจากนี้ครอบครัวของเขายังมีธุรกิจโรงแรมสุดชิคสยามแอทสยามโรงแรมนี้โดดเด่นด้านการออกแบบอีกด้วยปัจจุบันไฮโซโพกได้ทำหน้าที่เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่อยู่ถึงห้าบริษัทนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นสยามกลการอุตสาหกรรม พี พี เอ็น Marketing จำกัด สยามมอโต้โอทีฟชิปควิเมนต์ พี เอ็น เอ็น Rental and Service และ พี เอ็น เอ็น Professional Operation Service นั่นเองนะครับผมซึ่งทางด้านหวานใจของสาวแต้วณฐพรนั้นก็คือไฮโซไนซึ่งไฮโซไนเป็นทายาทรุ่นที่สามของสยามกลการอุตสาหกรรมเช่นกันซึ่งไฮโซไนเป็นน้องชายแท้ๆของไฮโซโพกนั่นเองนะครับผมปัจจุบันไฮโซไนดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามแอลแบรนด์และธุรกิจอื่นๆอีกมากมายซึ่งเขาก็เป็นน้องชายแท้ๆของไฮโซโพกนั่นเองและก็ยังเปิดบริษัทซอฟต์แวร์ไอทีอีกสองบริษัทและร้านอาหาร ชื่อทีมและเปิดโรงยิมเป็นของตัวเองชื่อเบสบางกอก และทำธุรกิจด้าน sport marketing กับอีเวนต์และก็เกี่ยวกับ The Music Run ของไฮโซไนคือเป็นผู้ที่ได้รับลิขสิทธิ์โดยตรงจากต่างประเทศ รวมถึงเป็นตัวแทนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการในประเทศไทยอีกด้วยนะครับผม ซึ่งก็แน่นอนครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าน่าอิจฉาดาราสาวทั้งสองคนอย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อและแต้วณฐพรนั่นเอง ที่มีหวานใจทั้งมีรูปร่างดีหน้าตาดีหน้าที่การงานก็เก่งและก็มีฐานะที่ร่ำรวยระดับมหาเศรษฐีของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับผม